ที่สวยแปลงเดียว หกสิบสอง ตารางวา พิกัด คลองหก ตำบลคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สวัสดีครับ มาวันนี้เดี๋ยวเรารุ่งครับพาไปดู ที่ดินนะครับที่ดินใกล้ๆฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับเนี่ยตอนนี้รุ่งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับกำลังเดินทางไปดูที่ดิน พร้อมสร้างบ้านนะครับที่ดิน แถวแถวคลองหกนะครับคลองหกตำบล ตำบลคลองหก นะครับอำเภอ คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับแปลงนี้เหมาะครับสร้างบ้านเดี่ยวอยู่อาศัยได้เลยนะครับไฟฟ้าประปาพร้อมมากนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู เดินทางไปดูกันนะครับเริ่มต้นจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับไปจากฟิวเจอร์เนี่ย สักยี่สิบกิโลนะครับอยู่คลองหกนะครับอยู่คลองหกนะครับไปเดี๋ยวเรา let's go กันเชิญครับไปเลย
เดินทางมาเรื่อยๆมาถึงมาร์เก็ตวิลเลจนะครับมาร์เก็ตวิลเลจจะอยู่ประมาณคลองสี่นะฮะอ่าใกล้ละนะครับใกล้ใกล้ที่ดินแปลงที่เราจะไปดูกันนะครับหกสิบสองตารางวา อ่ะพร้อมนะครับโอเค let's go ทางมาถึงอันนี้ มอเตอร์เวย์นะครับมอเตอร์เวย์ออกซ้ายก็ไปบางปะอินสระบุรีเดินทางสะดวกครับไปบางปะอินสระบุรีไปบางนาไปสุวรรณภูมิได้เลยนะครับใกล้ๆนะครับก็จากจุดเนี้ย จากมอเตอร์เวย์เนี่ยครับใส่ มอเตอร์เวย์เนี่ยก็จะถึงที่ดินเราเนี่ยสัก สิบกิโล อ่ามาเรื่อยๆเนี่ยครับกมสิบสอง
สี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกศูนย์ปฏิบัติการจราจรสภ.
นะครับกมสิบสอง ทับห้าร้อยแล้วก็เตรียมชิดซ้ายนะครับ
ธัญบุรีทางด้านซ้าย
เตรียมชิดซ้ายนี่เตรียมชิดซ้าย ชิดซ้ายเข้าคลองหกนะครับเข้าคลองหก เลยนี่ ซ้ายเข้าคลองหกเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ นี่นี่นี่เข้าตรงนี้เลยครับ
เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกศูนย์ปฏิบัติการจราจรสภ.ธัญบุรีทางด้านซ้าย
โอเคเลี้ยวซ้ายจากนี้ไปเนี่ยก็จะประมาณสักเจ็ดกิโลนะครับ เจ็ดกิโลนะครับ
ขับต่อไปอีกหกกิโลเมตร
อ่ะหกกิโลหกเจ็ดกิโลนะครับถึงหน้าแปลงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรา นี่นะอันนี้โรงพยาบาลธัญบุรีนะครับโรงพยาบาลธัญบุรี เดินทางสะดวกครับแปลงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดู พื้นที่จริงกันนะครับนี่ แยกออกจากถนนรังสิตนครนายกสามศูนย์ห้านะครับนี่เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามามีศาลจังหวัด ผ่านศาลจังหวัดธัญบุรี นะครับผม ก็จะผ่าน ชุมชนผ่านชุมชนผ่าน แหล่งชุมชนเลยเยอะแยะสถานที่ราชการเยอะแยะมากมายตรงนี้นะครับธัญบุรีคลองหกโอเคเดี๋ยวเราตรงไปอีกสักประมาณสัก หกเจ็ด กิโลเจอกัน Let's go
แต่ว่าจริง ๆ แล้วเห็นอย่างนี้ก็ตื่นเต้นหัวใจจะหลุดอยู่ข้างล่างอยู่เลยครับก่อนจะขึ้นมา
ตรงนี้คือ มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีนะครับ
ก็
แล้วก็
ถ้าให้บิวต้องเลือกหนึ่งในสามท่านด้านหน้า
ผ่าน จาก จากมหาวิทยาลัย
บิวขออนุญาตเลือก
ราชมงคลธัญญะเนี่ย ก็ใกล้แล้ว นะครับเดินทางจากตรงนี้จาก ราชมงคลธัญญะอีก
พี่ป๊อปครับ
ห้ากิโล กับห้ากิโล ห้าไม่ถึงหกกิโล ขออภัยนะครับนี่ แถวนี้เวิ้งมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญญะ นะครับ จากตรงนี้ไปนี่อย่างที่บอกว่าห้ากิโลก็จะถึงนะครับไป นี่นี่หน้า มหาวิทยาลัยเลยนะครับ เดินทางกันต่อ Let's go นะครับจุดสังเกตก่อนจะเลี้ยวขวาข้ามคลองสะพานสีเหลืองเนี่ยก็คือหมู่บ้าน หมู่บ้านชื่อดังชื่ออะไรอะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
บ้านใหม่ นี่ครับเป็นหมู่บ้าน แถวนี้หมู่บ้านเยอะนะครับหมู่บ้านชื่อดังเยอะมาก อ่าเราเราข้ามคลอง ข้ามคลองสีเหลืองๆเนี่ย นะครับพิกัด จี พี เอส บอก มาสะดวกมากนะครับมาสะดวกมาก นี่ตอนนี้เราข้ามคลองหกแล้วนะ
เลี้ยวซ้าย
แล้วก็ข้ามมาปั๊บก็เลี้ยวซ้ายทันที นะครับ เลี้ยวซ้ายทันทีเลย ปึ๊บ โอเคไป Let's
ขับตรงไปอีกหนึ่งกิโล
go ตอนนี้เราอยู่ฝั่ง เลียบคลองหกฝั่งตะวันออกนะครับก็จะมีหมู่บ้านนี่ฮะที่ ภาพรโครงการสี่นะครับผ่านที่ภาพรโครงการสี่ผ่านหมู่บ้านพฤกษา นะครับใกล้ถึงละ อีกเจ็ดร้อยแปดร้อยเมตรนะครับเดินทางจากห่างจากหมู่บ้านพฤกษาเมื่อกี้นะครับ เจ็ดแปดร้อยเมตร
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่คลองหกตะเวนออก
อ่ะ
หกสิบแปดซอยมีองพาราหกสิบแปด
ตะเวนออกตะเวนออก ตะวันออกตะวันออกไม่ตะเวนออกนะครับโอเคเราก็จะเลี้ยวขวาซอยหกสิบแปด หกสิบแปดนะครับ คลองหกฝั่งตะวันออกซอยหกสิบแปด เราจะเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านที่ภาพรสาม
เลี้ยวขวาเข้าสู่คลองหกตะเวนออก หกสิบแปด ซอยมีองพารา หกสิบแปด
นะฮะ ติดเลยเลยซอยนิภาพรสามมาก็ซอยหกสิบแปดนี่เลยครับนี่ครับ ตะวันออกหกสิบแปดหมู่บ้าน อะไรเนี่ยเมืองพาราเมืองพาราเก่านะครับเมืองพาราเก่านี่ครับ นี่ก็เข้าจากตรงนี้เจ็ด
อีกห้าร้อยเมตร
เอ้ย
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
สี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตรก็จะถึง ที่ดินของเรานะครับไป Let's go เจอกันหน้าแปลงครับ
นี่แหละครับเรามาถึงเดินทางมาถึงหน้าแปลงแล้วนะครับติดถนนลาดยางแบบนี้เลยถนน ถนนนี้สาธารณะนะครับเป็นถนนในโครงการหมู่บ้านเก่านะครับนี่ครับ ทะลุคลองแอลได้นะครับคลองแอนได้นะครับนี่แปลงนี้นะครับ จริงๆที่เนี่ยเสมอถนน ลาดยางเส้นนี้แล้วนะครับเสมอถนนลาดยางเส้นนี้แล้วแต่เผอิญหญ้าขึ้นรกนิดหนึ่งหน้าฝนนะครับต้องทำใจนิดนะครับก็เริ่มต้นจากเสาต้นนี้นะครับเสาต้นนี้นะครับหน้ากว้างสิบสองเมตรนะครับหน้ากว้างสิบสองเมตรถึงต้นไม้ต้นนี้นะครับโดยประมาณนะครับนี่ครับถึงต้นไม้ต้นนี้นะครับทิศดีนะครับแปลงนี้หันหน้าทิศใต้นะครับนี่ครับหันหน้าทิศใต้นะครับ จะเป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนะครับแล้วก็หลังแปลงเนี่ยก็จะติดที่นาของ ของส่วนบุคคลนะครับที่นาคนอื่นนะครับนั่นนะหลังแปลงนะครับเข้ามาจากถนนเลียบคลองหกฝั่งตะวันออกนะครับฝั่งตะวันออกเข้าซอยหกสิบแปดเนี่ยเข้ามาเพียงสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับสี่ร้อยห้าสิบเมตรโดยประมาณไฟฟ้าประปาพร้อมมากนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับแปลงเดียวนะครับถูกกว่าย่านนี้แน่นอนถูกถูกบริเวณนี้ แปลงนี้ถูกกว่า บริเวณนี้แน่นอนนะครับแปลงเดียวนะครับหกสิบสองตารางวาเหมาเหมาไปเลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ครับแปลงเดียวสนใจทักมาครับพร้อมสร้างบ้านอยู่อาศัยหรือว่า ค้าขายได้นะครับค้าขายได้นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับหลายหลังอยู่นะครับแปลงนี้นะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ หกสิบสองตารางวาตำบลคลองหกฝั่งตะวันออกนะครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หกทักมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ